สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอางูเข้าเฮียนพ่อใหญ่จับได้
ทุกอย่างครับบ้านนี้แมว
แต่ว่า โอ้
เทิงหยัง
<laughs> เทิงนก
เทิงนก
เทิงเต่า
แม่น
มีหยังเฒ่า เริ่มแรกคือเต่า
เริ่มแรกคือเต่า
ที่สองแมว
แม่น
ที่สามนกบ่
สามนก
นกกดปูด
เออ นก
นก ลูกนก
ลูกนกกระปูด
ที่สี่งู
ที่สี่งู
งูจงอางสิง
ตั้งแต่ไอ้ออมมาเนาะ ออมมาที่ออม พ่อใหญ่จับให้อัน
หลานไผ่
หลานไผ่อันบายหาง โบราณเพิ่นเนาะพ่อ
เออ เพิ่น
ลูบหางพร้อมเนี่ย
หางออกลูกง่ายๆ
โอ้ บ่กล้ากินเลย
ลอยออกง่ายนะ ลอยออกง่าย
ลอยออกง่าย
สูงกว่าพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ 160 กว่า อันนี้เท่าใด ลองวัดเบิ่งดู จับไหมครับ
บ่กล้าจับไปแล้ว
คุมหัวมันติบ่ คุมหัวบ่
จำหัวบ่
จำ โอ้
เสียไปปล่อยป๊าดเด้อ เพิ่นกำลังเป็นบ่าวดีเนาะพ่อเนาะ ตัวผู้คือตัวแม่ฮะ
มันบ่มีหำ
แต่ว่าตัวนั้นตัวใหญ่เนาะเฒ่าเนาะ
ตัวนั้นตัวใหญ่
ที่อยู่ในสวนผักเนาะพ่อ
เออ ตัวนั้นมันตัวคน มัน
ที่เขาสวนผักปีกไก่ตัวใหญ่กว่านี้
หกมาแท้ๆ กับเจ็ด จักสิตัวใด
6677 เลย
6677 หรือว่าหกกันอีหยังก็เฒ่า 67 แม่ กทม.
ในเบิ่งเขียวเนี่ยบ่
บ้านเลขที่ 320 เอาค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้กะงูเข้าเฮียนเนาะค่ะ
ครับผม
เสียวไปปล่อยค่ะท่านผู้ชม งูสิงค่ะ คลิปนี้น้ำเชียร์สิพาไปตามแนวทางเลขสายด่วนเนาะ
ครับ ค่ะ สายด่วน
หลังจากเดินมาดีๆ เลขวิ่งเพิ่นเข้าดีแล้วค่ะ งวดก่อนหน้านั้นเพิ่นก็เข้า 87 ตรงๆ เนาะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี อย่าถิ่มอย่าป๋าเด้อค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะ
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวผู้ไม่ออกนามเพิ่นก็จะมาคือเก่าค่ะ ถูกแล้วไม่ต้องถามหา ก็ตามคือเก่า เอฟซีว่าค่ะ เพิ่นก็หลุดงวดเดียวก็สิท้อก็จั่งใดเนาะ
แม่นอยู่พี่น้อง อย่า ค่ะ ฟ้าวท้อเด้อครับผม
ค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมไปเบิ่งกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม สายด่วนมาแล้วเลขวิ่งเนาะ
ครับผม
งวดพุ้นเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างเนาะเฒ่า แม่นบ่ เออ แม่นอยู่นั่นเด้
เลขวิ่งเนาะ 09 กับ 87
ประกบคู่กับเขา ล่าสุดนี่ก็คือหลุดเด้อค่ะ
ครับ
บ่เอามาให้เบิ่งค่ะ คือหลุดค่ะ เว้าให้ฟังแล้วเนาะ
แม่น
ค่ะ หลุดค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ
นี่ก็เข้า
โอ้ย เสียดายนี่ เห็นบ่ มันออกเบิ้ลเนาะ
ครับผม
ค่ะ เพิ่นเข้าสองงวดติด โดยเฉพาะเลขวิ่ง มางวดที่สามนี่ ก่อนหน้านั้นเพิ่นก็เข้าเด้อค่ะ เพราะว่าน้ำเชียร์หัวก็เริ่มมาเก็บไว้นี่เนาะ
แม่น
ค่ะ เอามาเบิ่งงวดใหม่ค่ะ เลขมีเข้ามีหลุด สายเก่าเฮานี่ล่ะค่ะ สายเก่าเฮาค่ะ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 68 เพิ่นให้วิ่งบนล่าง 3 กับ 5 ค่ะ 3 กับ 5 สองตัวบนล่าง 38 39 30 50 59 58 ค่ะ บนล่าง เพิ่นให้มาแบบนี้เด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นให้มาแบบนี้ บนล่าง นี่ค่ะ ถ้า FC มักเฮาก็ไปแยกเอา หรือว่ามักแต่เลขวิ่งเพิ่น เฮาก็เอาแต่เลขวิ่งเพิ่นเนาะ
ครับผม
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เท่าแต่ว่า ที่เฮาลงเลขวิ่งไปเนาะ
เลขดับ
ห้า
ห้าดับ
แต่ว่าห้าเกิดล่างเด้
ห้าเกิดล่าง
แต่ว่าต้องรอแอดเซินลงอีก นี่ห้าเกิดล่าง
ห้าเกิดล่าง สาม
สามกับศูนย์ก็ไปแล้ว
สามเกิดบนบ่น้ำเชื่อ สามดับบนบ่ เบิ่งนะ
อ๋อ เดี๋ยวเด้อ
นั่น
เดี๋ยวต้องรออีกนิดเดียว
ครับผม
เออ สามเกิดบน ห้าเกิดล่าง อันนี้คือเทียบให้ FC เบิ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ เทียบให้เบิ่ง ให้วิเคราะห์ไปพร้อมกันค่ะท่านผู้ชม ค่ะ FC ก็เห็นผลงานทั้งเลขเกิด เลขดับเนาะ
ครับผม
ค่ะ วิเคราะห์ไปพร้อมกันว่าดวงเฮาสิได้บ่งวดนี่ จังซี่ค่ะ
แม่น
FC เพิ่นก็ทักมาเด้ค่ะว่า น้ำเชียร์ งวดนี้แม่ขอคืนได้บ่ โอ้ยแม่ ก็พอ FC เนาะ น้ำเชียร์ก็อยากได้ อยากให้ FC ถืก เว้าตรงๆเลยค่ะ จักจะเอาตัวใดให้เพิ่นจังซี่เนาะ
ครับ
ทั้งๆที่เฮาเฮ็ดเลขชนกันจังซี่ มันก็บ่มาให้เฮา คันเฮาบ่เฮ็ดมาดีดีค่ะ ผัดยามเฮาส่งให้แม่ FC ไปแล้ว คันมันบ่เข้า น้ำเชียร์อยากอายเทิง โอ้ย ทุกอย่างเลยค่ะ คิดมากพร้อมเนาะ
ครับผม
ให้แม่เบิ่งอยู่นี่เด้อค่ะ ว่าเฮาสิเอาสำนักใดจังซี่ค่ะ
ทำการบ้านไปนำ
แม่นค่ะ แบบถ้าบอกบ่ถืกน้ำเชียร์เครียดมาก นอนบ่หลับค่ะ ก็อยากให้ถืกเนาะ น้ำเชียร์ก็อยากถืก เหลือตน ทั้งเซียน ทั้ง FC ทั้งเจ้าของค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอา เพิ่นนัดวันที่ 10 เด้อค่ะ เพิ่นนัดวันที่ 10 อาจารย์
สมชายเนาะ
ค่ะ โอ้ย
บนเพิ่นไหมครับผม 351
อาจารย์คือบ่ว่าสอง
แต้มเดียวอีหลี
นี่ว่างั้นนี่เพิ่นก็หลุด เพิ่นฟันธง 4 4 มันเพิ่นไปดับปู่ศรีสะเกษเนาะ
ครับ
นี่ เอาผู้เก่านี่ล่ะค่ะ ตามผลงานผู้เก่าก่อนเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่แล้วค่ะ เพิ่นเฮ็ดเพิ่นคิดคักอยู่ตอนนี้ค่ะ มึงเนี่ย
ถูกแล้วไม่ต้องถามหาครับ
นี่ เพิ่นบ่เข้างวดเดียว FC ก็จะหนีเฮจากกับบ่แม่นเดะบัดนี้ยาม FC บ่ตามเพิ่นเข้าเด้ เนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ผู้ไม่ออกนามนี่น้ำเชี่ยก็ตามตลอดค่ะ ก่อนหน้านั้นเพิ่นก็เข้าน้ำเชี่ยบ่ได้เอามาเก็บไว้ค่ะ32ก็ตรงๆ
ครับ เบิ่งเลขพอชน
นี่เฒ่าเห็นบ่
เลขติดบนล่างครับผม
นี่
09เรามาหา2อีก โอ้มาบน2หมวดเลย4ตัว
แซมเลขดับดิเนี่ย
นี่ก็สุดยอดด้วยกัน
อันนี้ต้องถาพอชลบุรีเนาะเฒ่าเขาทุกงวดเลยค่ะ
แม่น
ถ้าพอชลบุรีเขาเลขดับ ตัวนี้จะเกิดทันทีเลยค่ะ
11งวดที่ผ่านมานี่เข้าหมดครับผม
เขาหมดเลยแต่ว่าน้ำเชี่ยบอกเลยว่าได้หลายโต
แม่นอยู่ที่เลขดับของพอ
น้ำเชี่ยกับเก่ามาเชี่ยมานั่งคิดเบิ่งแล้ว บอกคำเดียวเลยว่าได้หลายตัวล่างอย่างเดียวพร้อมค่ะ ถ้า FC มีตัวตัดก็จะคอยว่ากันเนาะ
ครับ
ค่ะ อาจารย์แก่งคอยนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวน้ำเชี่ยติดตามให้เด้อค่ะ เลขบนนี่ค่ะ ตัวนี้
เลขติดบนเนาะ
สังเกตเบิ่งดีๆเด้อค่ะท่านผู้ชม มันไปลางนำบ่เฒ่า
มีรุดไปลางน้ำอยู่ดีนี่มีลงลางน้ำ
นี่ค่ะ
เด่น 3ตัวนี่
เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางของ สายด่วนเนาะ
ครับผม
ค่ะ น้องลี่ น้องลี่ เบิ่งแม่กันนะ นี่ค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยหาบ่เจอว่าสิลงให้งวดว่าหัน เพิ่นมาอยู่แซดไล่น้ำเชี่ยก็หลายค่ะ
หาจังใดก็บ่พอนะว่าเพิ่นให้หลักสิบหาเป็นผู้ใดครับผม
ค่ะ ค่ะ นี่เพิ่นส่งมาให้ค่ะท่านผู้ชม5หลัก10เดี๋ยวมื้ออื่นน้ำเชี่ยจะลงให้เด้อค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะ ตัวใดเท่า
วิ่งบนล่าง3กับ5เด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
3กับ5
เอาตัวเด่นเพิ่นไปประกบก็ได้กับสำนักอื่นเนาะ
ครับผม
แต่ว่าว่างหันนี่งวดพูนเพิ่นก็เข้า87ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ ลองเบิ่งค่ะอย่าเผลออย่าพลาดค่ะเพิ่นเคยเข้าเพิ่นก็สิเข้าคือเก่าค่ะ นี่ค่ะเอา งูเข้าเฮียนกับเป็นโชคเนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่น
หาหม่องปล่อยค่ะ หาหม่องปล่อยเอา
กลับไปกลับมาไง
<laughs> อาจสิปล่อยไปทางนั้นก็คอกไก่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนเด้อค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้ำเชียจะลงที่เพิ่นให้หลัก 10 บนเนาะเฒ่า
ครับผม
ค่ะ มาแล้วค่ะ
หลัก 10 บนตัวเดียว
พ่อใหญ่ ตัวเดียวค่ะ ไปแม่ ไปแม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ไปไปไป โชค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 
ไปโชคโชคเด้อ เอาเงินล้านมาส่งบ่ ไปไปไป งวดนี้ให้เอฟซีน้ำเชียกับน้ำเชียถืกเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเหย้าอยู่ อ่ะ
ไปแล้วรถไฟ
เหย้าข้างนอกคันเป็นตัวใหญ่นี่ โอ้ย
ตัวนี้
เอาคือวนกลับมาเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ย ปลาเลยคน ตัวดำๆ ตะกี้ทั้งแขน โอ้ย
ตัวดำๆ ตัว
อ้าว บาดฮู้จักฮอดหม่องลง ไป โชคดีเด้อ เอาโชคเอาลาภมาให้ ไป เข้าในป่าเด้อ